สวัสดีค่ะ beejapanbb ค่ะ วันก่อนนะคะบีก็เล่าให้ฟังว่าเด็กอนุบาลที่ญี่ปุ่นเขาจะไม่เน้นเรียนหนังสือนะคะ แล้ววันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่า ในกระเป๋าของเด็กอนุบาลนั้นมีอะไรบ้าง มีหนังสือมีดินสออะไรหรือเปล่า ไปชมกันเลยนะคะ ที่ต้องเอาไปทุกวันจะมีกระเป๋ากับกระติกน้ำนะคะ ส่วนถุงสีเหลืองและถุงรองเท้าจะเก็บไว้ที่โรงเรียนค่ะ อันนี้คือหมวกที่สำหรับใส่เล่นที่โรงเรียนนะคะ แล้วก็รองเท้าที่สำหรับใส่บนอาคาร และนี่ก็คือเสื้อกันเปื้อนค่ะ พอไปถึงที่โรงเรียนก็ใส่ทับเสื้อนักเรียนได้เลยนะคะ เสื้อจะได้ไม่เปื้อน และจะมีผ้าเช็ดมือนะคะ แก้วน้ำนะคะ และนี่ก็คือเซตทานอาหารกลางวันค่ะ มีผ้าปูรองโต๊ะนะคะ กับเซตช้อนส้อมแล้วก็ตะเกียบค่ะ ลีน่าเขาจะชอบ My Melody นะคะ ของทุกอย่างก็เลยเป็นรูป My Melody ค่ะ แล้วก็มีกระติกน้ำนะคะ ทุกคนต้องเอาไปนะคะ เพราะที่โรงเรียนไม่มีก๊อกน้ำให้เด็กดื่มนะคะ เซตช้อนส้อมต้องเอากลับมาล้างเองที่บ้านทุกวันนะคะ และมีอีกอย่างนะคะที่ต้องเอาไปทุกวันก็คือสมุดเล่มนี้ค่ะ เป็นสมุดที่สำหรับให้เด็กๆนะคะ ติดสติกเกอร์ว่าตัวเองมาเรียนแล้วนะวันนี้วันนี้ ถ้าวันไหนไม่ขาดเรียนก็จะไม่ได้ติดสติกเกอร์นะคะ แต่ละเดือนนะคะ คุณครูก็จะเขียนโน้ตสั้นๆมาให้นะคะว่าเดือนนี้เป็นยังไงบ้าง เล่นกับเพื่อนสนุกไหม ชอบเล่นอะไร ทำกิจกรรมอะไรบ้างค่ะ เดือนนี้ก็เดือนกุมภาพันธ์แล้วนะคะ อีกแค่เดือนเดียว เดือนหน้ามีนา แล้วก็จะขึ้นเป็นชั้นอนุบาล3แล้วค่ะ จะเป็นปีสุดท้ายแล้วนะคะ ที่จะได้อยู่อนุบาล แล้วเราก็จะไปรอรถบัสกันนะคะ ที่ฝั่งตรงข้ามบ้านค่ะ นะจังรถมาค่ะลูก รอก่อนนะคะ ถึงที่ยืนรอรถบัสของนีนะจังแล้วนะคะ ทุกเช้าเราก็ต้องมายืนรอที่นี่นะคะ ตอน 8:30 กับอีกช่วงหนึ่งคือ 9 โมงค่ะ เขาจะแบ่งเป็น 3 เดือน 8:30 แล้วก็ 3 เดือน 9 โมงนะคะ วันนี้นะคะ อากาศตอนนี้ 5 องศานะคะ แต่ว่าที่โรงเรียนเนี่ยเขาไม่ให้เด็กเอาเสื้อกันหนาวไปนะคะ คือถ้าจะใส่ก็ต้องใส่แค่ตอนก่อนขึ้นรถ แล้วพอขึ้นรถเราก็ต้องถอดไปที่บ้าน ร่มก็เหมือนกันนะคะ ก็ไม่ให้เอาไป แต่ว่านี่นะเขาไม่ค่อยหนาวเขาก็จะชุดแค่นี้ก็อยู่นะคะ ไม่หนาวค่ะ รถบัสมาแล้วค่ะ นี่นะจังรถบัสมาแล้วลูก ไทโซไม่เอาลูกไม่ต้องใช้ รถบัสมาแล้วเตรียมตัวขึ้นค่ะ <coughs> รถบัสมาแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ จ้าเน่